ถ้าแอป Dime ปิดตัวหรือว่าหายไปเนี่ยเงินของเราจะหายไปไหม อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าในแอป Dime เนี่ยมันก็จะมีหลาย ๆ บัญชีเนาะทั้งบัญชีเงินฝากแล้วก็หุ้นต่างๆ มาไล่ทีละส่วนเลยละกันสำหรับเงินฝากเนี่ยก็เหมือนกับธนาคารทั่ว ๆ ไปเนาะถ้าเกิดว่ามันปิดตัวเนี่ยเราก็จะมีเงินค้ำประกันอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ล้านบาทนั่นเอง ถ้าเกิดว่าเราฝากเงินไว้เกิน หนึ่ง ล้านบาท เราจะได้คืนแค่ หนึ่ง ล้านบาท กรณีที่ธนาคารนี้เขาล้มละลายนะ ซึ่งก็ไม่ต่างกับการฝากไว้กับธนาคารอื่น ๆ ในบ้านเราเหมือนกันเนาะส่วนบัญชีหุ้นเนี่ยถ้าเราซื้อหุ้นไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยต่อให้แอปปิดตัวไปยังไงเนี่ยหุ้นเราก็ไม่หายไปไหนนะ เพราะว่าทุกครั้งที่เราซื้อหุ้นแล้วเนี่ยหุ้นของเราจะถูกเก็บไว้ที่ถ้าบ้านเราก็จะมีศูนย์รับฝากหลักทรัพย์แต่ถ้าเป็นหุ้นอเมริกาที่เราซื้อผ่านแอป Dime เนี่ยก็จะเป็นศูนย์รับฝากหลักทรัพย์ของที่อเมริกานั่นเอง เพราะฉะนั้นต่อให้แอปปิดตัวไปหุ้นเราก็ไม่หายนะ ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะทำให้หลาย ๆ คนมั่นใจได้เนาะต้องบอกก่อนว่า Dime เนี่ยเป็นของธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะซึ่งเป็นธนาคารที่ใหญ่มาก ๆ เลยสมัยก่อนเนี่ยถ้าเป็นโบรกเกอร์ก็จะเป็นโบรกเกอร์ที่หลาย ๆ คนรู้จักก็เรียกว่าความมั่นคงสูงนะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้